Say hi ค่ะ Sunday My Life นะคะ Story My Life ค่ะ สวัสดีวิถีแม่หมอใบปลิว สวัสดีวิถีแม่หมอสายติสชีวิตมีดีไซน์วันนี้ชีวิตของหมอสตาร์ทกันที่ 10นาฬิกา2นาทีเราไปสตาร์ทกันที่ร้านนาเจี๊ยบค่ะก๋วยเตี๋ยวบ้านๆก๋วยเตี๋ยวเตาฟืนเปิดขายมากว่า 20 ปีนะคะ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวราคา 20 บาท น้ำสตาร์ทที่ 10 บาท 10 15 20 25 นะคะ ในเรื่องของน้ำชงต่างๆ กลับมาที่บ้านสวนดอกชบา 10โมง39 นาทีมาฟาดเส้นที่เราสอยมาวันนี้หมอสอยเป็นเส้นเหลืองแห้ง1ถุงเส้นเล็ก ต้มยำไม่เชิงต้มยำเส้นเล็กแบบใส่พริกผงแบบแซ่บๆอ่ะอีก2เป็น3แล้วคุณชายเย็น1แก้วกับท่ามกลางฝนตกน้ำก็คะนองอยู่ดังเดิมนะคะก็สวัสดีวิถีมนุษย์อันโกะมนุษย์ล้นๆอันนี้ค่ะสวาปามกันเปิดสำหรับฉบับแม่หมอใบปลิวกันตอน 10โมง39 นาทีนะคะสุขอันแสนเรียบง่ายสุขอันแสนสมถะสุขอันแสนติสติสของหมอเป็นความเรียบง่ายสไตล์แม่หมอใบปลิวนะคะแล้วก็วันนี้มื้อเย็นสตาร์ทกันที่ 18:21 น.ก็ไปอุ่นเส้นเหลืองแห้งที่ซื้อมาตอนช่วงเช้า 10 โมงนั่นแหละค่ะทานแล้วก็ทำคอนเทนต์แล้วก็พูดคุยกับพี่ลีโอเบาๆวันนี้ลีโอก็ขอเข้ารอบที่2ใช่ค่ะรอบที่2จริงๆข้าว1หม้อลีโอฉันมากกว่าหมอบางวันอ่ะลีโอฉัน แต่นางเลยไม่มีหมอเข้ามาเกี่ยวพันเชื่อมโยงอันนี้แว่นวันนี้แว่นหักไป ก็จากลาอีกชิ้นหนึ่งเป็นการฟาดเคราะห์ไปอีกบริบทหนึ่งนะคะแว่นอันที่รักก็ทุกใจต้องการไกด์ไลน์ชีวิตสแกน QR code